มาอัดคลิปก่อนที่เราจะเดินทางกลับเราชอบนี่มาก สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆ คนจีนคือสามารถดูดบุหรี่ไปที่ไหนตอนไหนก็ได้ตามที่สาธารณะซึ่งขนมอะเรารู้สึกว่าที่เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ของตัวเองจะเป็นยี่ห้อของประเทศจีนเลยนะครับทุกคนเขาค่อนข้างฉลาดใน ส่วนของการท่องเที่ยวด้วยแบบสะดวกหลายอย่างตรงที่แบบเราไม่ต้อง plan อะไรเองเลย ปกติเราเที่ยวคนเดียวต่างประเทศเราจะแบบ plan ทุกอย่างแล้วการมาทัวร์คนเดียวนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวเหงาเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีเพื่อนร่วมทางในทริปตลอดเลย ถ้าเรามากับทัวร์ก็คือไม่เหงา เพื่อนร่วมทางนี้ก็คือแบบคุยสนุกมากบางคนก็คือคุยตลกมาก เราชอบมากตอนแรกเราคิดว่าแบบมันจะเป็น feel แบบเหงาๆมาเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยจริงๆไม่เหงาเลยสนุกมากๆเพื่อนร่วมทางอะดีมากเลยบางคนก็คือแบบว่าให้ยาเรา มีแบบนู่นนี่นั่นก็แบ่งเรา เห็นว่าเราหนาว ถ้าเราเที่ยวคนเดียวด้วยตัวเองอ่ะ มันจะเป็นอีก feel นึง แต่ว่าเรามาเที่ยวกับทัวร์ มันก็แบบมีคนคอยดูแลเรานู่นนั่นนี่แล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ดีมากเหมือนกัน สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ช่อง JamesMi Memories นะครับ วันนี้ก็เป็น EP สุดท้าย ซึ่งเรามาอัดคลิปก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับทุกคน ก็เป็นการมาเที่ยวจีนครั้งแรกของเรา แล้วก็มากับทัวร์ครั้งแรก แล้วก็เป็นการเก็บเงินมาเที่ยวที่ประเทศจีนครั้งแรกของเราด้วย เหตุผลที่เรามาในช่วงวัยรุ่น เรารู้สึกว่าการมาถ่ายรูปหิมะที่นี่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เรารู้สึกดีมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตคุ้มมาก เพราะว่า มันเป็นความฝันของเราที่เราอยากจะทำมานานแล้ว แล้วเราก็อยากจะมาสัมผัสหิมะด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้าง การที่เรามาเที่ยวในช่วงวัยรุ่นก็คือเราจะได้ถ่ายรูปตอนตัวเองเป็นวัยรุ่นมาเที่ยวเล่นหิมะ แล้วเราก็จะมีรูปไปอวดเพื่อนในอนาคตว่าช่วงประมาณแบบอายุมากๆแล้ว ว่าเรามาเที่ยวตอนแบบเป็นหนุ่มเป็นสาว มันก็เป็นอะไรที่ดี ช่วงหนึ่งที่เราเก็บเงินแล้วเราไม่กล้ามาใช้ชีวิตเลยนะเว้ย พอลองมาใช้ชีวิตแบบอย่างละครึ่งก็คือแบบเที่ยวบ้าง แล้วก็เก็บเงินบ้าง มันก็เป็นอะไรที่ดีมากเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงด้วย ชีวิตมันไม่ค่อยแน่นอน ในการที่เรามาทัวร์ QualityExpress นะ เราบอกแล้วว่าเราตามรอยซีรีส์ Wolf Game ล่าเธอเนาะ แล้วเราก็ได้ทำการจองทัวร์ไปนะครับทุกคน ตอนแรกเราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้ว เราจะมารีวิวทั้งหมดเลยนะครับทุกคน เอกสารอะไรต่างๆ ก็คือทัวร์จัดการไว้ให้หมดเลยนะครับทุกคน เราชอบนี่มาก เขาจะมีใบแบบ อันนี้มาให้ มีซิป มี ปากกา มีคู่มืออะไรต่างๆ เอกสารอะไรต่างๆ เขาจัดการมาให้หมดเลย เราเตรียมแค่พาสปอร์ตอย่างเดียวครับทุกคน ที่เหลือเราก็แบบจัดกระเป๋าอะไรมาได้เลย ที่พักเราว่าค่อนข้างโอเคเลยเนาะ ที่พักประมาณ 4 ดาวเนาะ เรารู้สึกว่าที่นี่มันค่อนข้างหรูในระดับหนึ่ง ซึ่งมันก็คุ้มกับเงินที่เราจ่ายไป ส่วนเรื่องอาหารการกินเราว่าโอเคนะ ตอนแรกเราคิดว่าแบบน่าจะกินไม่ได้ สรุปกินได้ เพราะว่ากินแล้วถูกปากแล้วก็อร่อยอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วส่วนใหญ่มื้ออาหารก็คือเขาจัดมาเยอะแบบเยอะมาก บอกเลยว่ากินไม่หมด เพื่อนร่วมทัวร์เราว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ เรารู้สึกว่าทริปเนี้ยดีมาก ส่วนสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆหรือเป็น culture shock เลยก็คือการที่แบบว่าคนจีนคือสามารถดูดบุหรี่ไปที่ไหนตอนไหนก็ได้ตามที่สาธารณะ ซึ่งเราก็แบบช็อกอยู่เหมือนกัน โทรศัพท์มันจะมีโทรศัพท์ตั้งปลุกที่จีนเว้ยเขาก็จะโทรมาแบบมันเป็นการเตือนปลุกเว้ย เราไม่เคยรู้มาก่อนเพราะเราเพิ่งเคยมาครั้งแรก ตอนแรกเราก็แอบหลอนคิดว่าแบบเหมือนโดนผีหลอกหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะ มันคือการตั้งค่าระบบของ ที่นี่อยู่แล้วนะ เป็นทุกที่เลยนะ ไม่ได้เป็นแค่ที่เดียวที่เรามา ก็อีกอย่างที่เราแบบรู้สึกแปลกๆเลยก็คือทิชชู่ที่ตามภัตตาคารอ่ะ มันค่อนข้างแน่นหนาอะไรเงี้ย แต่ในขณะที่เวลาที่จีนเอามาขายที่บ้านเราอ่ะมันบางมากๆ เอองงเหมือนกันนะ เรื่องขนมอ่ะเรารู้สึกว่าที่เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ของตัวเองอ่ะ พวกโค้กพวกน้ำพวกเครื่องดื่มก็คือจะเป็นยี่ห้อของประเทศจีนเลยนะครับทุกคน เขาค่อนข้างฉลาดใน ส่วนของการท่องเที่ยวด้วยแบบให้คนจีนเที่ยวในประเทศตัวเอง ยี่ห้อรถยนต์มันก็มีเป็นของแบบต่างประเทศไม่โอเคเลยก็คือ ห้องน้ำมัน ไม่ค่อยโอเค เพราะว่ามีบางจุดที่เราไปแล้วเป็นจุดแวะ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายมาเว้ย เราเห็นทองเต็มไปหมดเลย การแซงคิวนะครับทุกคนเราจะต้องรีบเดินรีบเกาะรีบแน่นเลย เพราะว่าเรามาช่วงตรุษจีนนะครับผัดกันกินผัดกันเที่ยว เรื่องของนักท่องเที่ยวจีนเราว่าโอเคเลยนะ บางคนก็คือแบบว่าเห็นคนไทยแล้วก็แบบ friendly แบบทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะ แต่บางคนก็ไม่ได้ friendly ขนาดนั้นเนาะก็อยู่ที่บุคคลนะเอาจริงๆ ที่จีนเนี่ยคนจีนก็ค่อนข้างพูดเสียงดังนะ แต่เรารู้สึกว่าที่ไทยเสียงดังกว่า หรือว่าเราคิดไปเองไม่รู้นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ยมันอากาศหนาวแล้วคนก็ไม่ค่อยกินน้ำแข็งกัน ซึ่งด้วยความที่เราเป็นคนไทยอ่ะเรากินน้ำแข็งตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะฤดูร้อนฤดูหนาวอะไรเงี้ยครับทัวร์เนี่ยก็คือในเรื่องของแบบขนมเนี่ยก็คือแบบมีให้เลือกเยอะมาก ทัวร์ที่เรามาเนี่ย ก็จะมีการที่เราอ่ะจะต้องไปตามร้านค้าต่างๆ ร้านรัฐบาลหรืออะไรพวกเนี้ยมันต้องเข้าเนาะก็ถ้าใครแบบไม่โอเคก็อาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าใครแบบชินแล้วก็อาจจะชอบก็ได้ ทัวร์ก็ประหยัดอยู่ในระดับหนึ่ง ทัวร์ที่เรารู้สึกว่ามันจะถูกมากๆน่าจะเป็นทัวร์ไฟไหม้แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเตรียมตัวน้อยมากจริงๆนะมันต้องเป็นคนที่แบบว่างจริงๆ รู้สึกว่าการมาโปรแกรมทัวร์มันสะดวกหลายอย่าง ตรงที่แบบเราไม่ต้อง plan อะไรเองเลย ปกติเราเที่ยวคนเดียวต่างประเทศเราจะแบบ plan ทุกอย่าง แล้วก็เรื่องที่พักเรื่องอาหารเนี่ยคือเราแบบไม่ต้องจัดการเลยทัวร์จัดการให้ทุกอย่าง ปกติเราจะแบบเที่ยวคนเดียวเราก็ต้องจัดการนู่นนั่นนี่เอง ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าค่อนข้างสบายนะ ในเรื่องของ การทำเวลาหรือการพักผ่อนมันจะค่อนข้างน้อยหน่อยในช่วงวันแรกๆเนาะใครที่แบบชอบเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยแบบด้วยตัวเองก็อาจจะชอบ feel แบบพักผ่อนมากกว่า ก็แนวนั้นก็ได้ หรือว่าใครที่แบบชอบมากับทัวร์หรือว่าชอบการจัดเวลาหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายรูปเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยก็มากับทัวร์ก็ได้นะคะค่าใช้จ่ายในการเดินทางในทริปนี้นะครับเราใช้ประมาณ 23,400 อาจจะมีค่าแบบไกด์ทัวร์อะไรนิดหน่อยประมาณ 1,500 นะครับ รวมกันทั้งหมดแล้ว แล้วก็อาจจะมีสำหรับไกด์ในไทยของเรานะครับ แล้วแต่ว่าเราจะให้หรือไม่ให้หรือว่าจะให้เป็นขนมก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีค่าพวกยาค่าออกซิเจนในการขึ้นเขานะครับ ทุกคนที่เราจะต้องจ่ายเหมือนกัน ก็ค่าเงินของที่นี่นะครับ มันก็ 4 บาทกว่าๆนะครับ เกือบ 5 บาทเนาะ
ค่าใช้จ่ายอื่นๆ อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายค่ากินอันนี้ก็อยู่ที่แบบบุคคลเนาะว่าจะแบบกินอะไรมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ค่าเสื้อผ้าเราว่ามันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเรามาในช่วงฤดูหนาว ถ้าเรามาช่วงฤดูร้อนก็อาจจะแบบไม่ต้องเตรียมอะไรมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือพอเยอะมากเลยทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าใส่ชาร์จนู่นนั่นนี่ ก็ไม่เกินประมาณ 20,000 นิดๆที่มันเกินไป 30,000 ก็คืออาจจะมาจากเสื้อผ้าเราอะที่เราซื้อต่างๆนะ นี่ขนาดเราแบบพยายามซื้อเสื้อผ้าแบบราคาไม่แพงนะ มือสอง มันก็ยังเกินงบประมาณเลยแบบประมาณ 2,000 กว่าบาทแล้วว่าในเรื่องของที่ชาร์จที่จีนนะ มันก็โอเคอยู่ เพราะว่าเราสามารถมาชาร์จได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวแปลงหัวชาร์จอะไรเงี้ย แต่ที่เราซื้อไว้เพราะว่าเราจำเป็นต้องเดินทางในอนาคตด้วย ในส่วนการใช้ซิมแอปโรมมิ่งเราว่ามันเล่นได้เยอะเลยนะ แล้วก็พวก TikTok อะไรเงี้ย คือยังเล่นได้หมด การใช้จ่ายก็ค่อนข้างง่าย ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เรารู้สึกว่าจ่ายผ่าน True Money Wallet ก็โอเค Alipay ก็ได้เนาะ ส่วนการมาทัวร์คนเดียวนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวเหงาเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีเพื่อนร่วมทางในทริปตลอดเลย ถ้าเรามากับทัวร์ก็คือไม่เหงา เพื่อนร่วมทางนี้ก็คือแบบคุยสนุกมาก บางคนก็คือคุยตลกมาก เราชอบมากตอนแรกเราคิดว่าแบบมันจะเป็น feel แบบเหงาๆมาเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย จริงๆไม่เหงาเลย สนุกมากๆ เพื่อนร่วมทางอะดีมากเลย บางคนก็คือแบบว่าให้ยาเรา มีแบบนู่นนี่นั่นก็แบ่งเรา เห็นว่าเราหนาว ถ้าเราเที่ยวคนเดียวด้วยตัวเองอ่ะ มันจะเป็นอีก feel นึง แต่ว่าเรามาเที่ยวกับทัวร์ มันก็แบบมีคนคอยดูแลเรานู่นนั่นนี่ แล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ดีมากเหมือนกัน เรื่องของการทำเวลาอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเรามาเที่ยวด้วยตัวเองอ่ะ มันก็จะได้ feel แบบพักผ่อนเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าเรามากับทัวร์มันก็จะต้องทำเวลานิดนึงอะไร QualityExpress เป็นทัวร์ที่ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ ที่เราแนะนำมาในคลิปนี้แล้วที่เพื่อนๆถามเรามานะครับ การรีวิวทัวร์เบื้องต้นนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ในตอนท้ายคลิปนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย